เอ้า
มาสาม
มาสาม
Engaging the enemy.
<laughs> โดนบอทยิง
Enemy down.
บทยิงนี่ บทยิงนี่ไปช่วยนะ
ท่าสังหารน่าจะเป็นจระเข้ฟาดหางนะ
The airdrop is coming.
เอ้าทำอะไรมัน
<laughs> เค้กวกอก
รถไป เครื่องบินเจ็ตดีกว่า
The revived flight will arrive in one minute.
เขากำลังโหวตท่าอยู่ว่าอยากได้ท่าอะไร ท่ารอบสังหาร
ได้เชือดคอ
ส่วนใหญ่เขาโหวตอยากได้เหมือนไอ้ Call of Duty Warzone น่ะ
Airdrop has been delivered.
ค่ะ
เชือดคอไงปักเข้าที่คอเลย
เฮ้ยมีฮอมีฮอมัก ฮอ ระเบิดเลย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 
Incoming R P G!
มาระเบิดไหม
คมอ่ะกูคมมาแค่นั้นแหละ อีกรอบไหม
เอาเหรอ
ผมจัดอ่ะ ฝั่งตรงข้ามก็พอฝั่งตรงข้าม จอดจอดแถวๆนั้น
ที่อยากได้คือกระบองเสียบ
ทางไหนจ๊ะ
ไม่เห็นว่ะ
เอาเหมือนโม เอาเหมือน Mortal Kombat อะ Final ยิม
ไปเลยไปเลยไม่เห็นอ่ะ ไกลเกิน
ไหนวะเนี่ย
ไปขว้างระเบิดอีกรอบไหม
โดนยิงโดนยิง
<laughs>
โอ๊ตไปไหนวะโอ๊ต
บอกเลยโดนน้องต้องเจ็บอ่ะ
ข้างหน้ามีรถนะข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
ตาย
Enemy vehicle is nearly done for.
ตายตายตาย
The airdrop is coming.
มีคนนะมีคนมาคนหนึ่งอยู่ข้างหลังมาข้างหลังข้างหลัง โอ้ยโอ้ย
ไหวเฮลไหวเฮลไหวเฮล
Don't give up. You can still return to the battle.
ไหวเฮลหรือเปล่า
ไม่ทันไม่ทันตัวหนึ่งบนหลังคาตรงบนหลังคา ยิงแม่เสร็จแล้วมันขึ้นบนหลังคาเลย
Airdrop has been delivered.
โอ้โหเหี้ยไม่ตายเว
โอ้ย
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โอ้ยเนาะ
ถึงเครื่องบินยัง
อะไรกันเลย ซ้ำได้หนึ่งเหล็กหนึ่งยังไม่ได้ซ้ำ
The revived flight will arrive in one minute.
หาจะโอ๊ตไปสิเร็วๆ
โอ้ครับ เออ เอาจริงว่าผมจะตีในติ๊กต็อกแปลกมาตั้งแต่ปีแรกอะ
นี่ โอ๊ตอยู่กับผมนี่
ไปขึ้นไปไปพากันไปเก็บ
โอ๊ตขับด้วยเครื่องบินอ่ะ มีวาร์ปไม่ใช่เหรอเดี๋ยวพี่ขับเองนี้แล้วค่อยขึ้นมาบนเครื่องบิน ทีป่ะ มีวาร์ปไปโอ๊ตเก็บไม่ได้โอ๊ตเก็บไม่ได้
โอ๊ตมันเก็บไม่ได้หรอกคนละทีมกับเราอยู่ตอนเนี้ย
โต มีศัตรูลืมไป ผมวาร์ปได้นะ ไล่ไล่ไล่
อ้าวเลย <laughs> เลย
ไล่ ตัวนะข้างล่าง กี่ตัวมีกี่ตัว
Airdrop incoming.
กลับมายิง
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ
วงกลับมายิง
ตี้หนึ่งเลยอ่ะเพราะมาร์กก็ยิงตายใช่ไหม สงสัยมันช่วยเพื่อนได้อ่ะ
ยิงเนี่ย
เกิดใหม่ครบแล้ว
มัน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 
อืม
ครบแล้วเกิดใหม่
มันยังอยู่
แต่มันคงว่าเข้าวงกันน่ะ
มันคุมศพอยู่เลย คุมศพอยู่ มา ตึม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 
โหลดบนหลังคาก็ได้
Airdrop has been delivered.
โอ้ โหมาเกิดด้วยสอง
สวย
เฮ้ยมาแล้ว <laughs>
จากไหนเนี่ย
ตายแล้ว